สวัสดีครับ กลับมาพบกับรถนางฟ้าครับ วันนี้ได้รถทรงกระเทยมา1คัน Honda Tena ครับ เป็น Tena 5 เกียร์คลัตช์มือ ก่อนจะไปชมรีวิว ฝากกดไลค์กดแชร์นะ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถามกันเข้ามาเยอะมากครับ รถ Tena โนวา แม้กระทั่งโนวาเด็ดนะครับ ยังไม่มี อันนี้ได้ Tena มา1คันนะครับ ราคาเบาๆครับ ราคาไม่สูงนะฮะ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 12,900 บาทนะครับ 12,900 บาท ที่สำคัญเอกสารครบโอนด้วยนะครับ ภาษีแน่นอนครับ ขาดเกิน สภาพโดยรวมถือว่าสวยเลยครับ สวยเลย ล้อเหมือนจะขึ้นใหม่นะ ล้อสีน้ำเงิน แต่ว่าซี่ลวดเริ่มมีสนิมบางๆแล้ว แต่ว่ายางนี่ยังดูใหม่อยู่เลยนะครับ ยางดูใหม่หน้าหลัง จะประมาณนี้ Tena นะครับ ดิสเบรกหลังใส่เป็น ปั๊ม Brembo โลโก้แดงนะครับ ปักข้างโลโก้แดง แล้วก็มีการใส่เป็นเกียร์โยงมา ชุดหน้า นี่นะครับ จานแบริ่งมา ปั๊มเบรกเหมือนเปลี่ยนใหม่ครับ แล้วก็สายเบรกถัก สภาพโดยรวมถือว่าสวยนะนี่ยางมากใหม่ บางคนหน้าคาร์บอน ไฟหน้าเป็น LED นะ กุญแจเหมือนเปลี่ยนใหม่นะทั้งกุญแจเปิดเบาะเลย หน้าไมค์เหมือนจะมีไฟเกียร์ว่าง ไฟเลี้ยวติดนะครับ แล้วก็ไฟเกียร์ติด นะครับ อันนี้เกจน้ำมันผมไม่แน่ใจว่าใช้ได้ไหม รถมันไม่มีแบตนะครับ ที่มีแต่ไม่ได้ใส่มา เดี๋ยวผมดูให้นะครับ ชุดสีประมาณ 80-90% นะครับ ชุดสีสวยเหมือนกันนะ นี่แต่ว่าไม่ได้เคลือบทับสติกเกอร์นะครับ เต็มเลย ชุดสีเต็ม มีอกครบ ทรงรถก็จะประมาณนี้ ขาตั้งข้างไม่มีนะครับ มีแต่ขาตั้งคู่ เพราะว่าเขาใส่เป็นเกียร์โยงมา วนมาดูด้านซ้าย ดุมก็เหมือนจะปัดเงามา ไมค์ความเร็วไม่ขึ้นนะครับ ไม่ได้ใส่สายไมค์ ไม่มีกระปุกไมค์ สีฝาครอบจานไฟนี้สวยนะครับ เกียร์โยง ไปขาแตะเกียร์นะครับ เกียร์มันจะสลับกันนิดนึง แต่ว่าผมมีขาเกียร์โยงให้ไปด้วยนะครับ เจ้าของรถเขาให้มา โซ่สเตอร์เลส เบาะหุ้มมาใหม่ นี่ ไฟหน้าไฟท้ายติดนะครับ ต่ำสูงติด กุญแจเปิดเบาะใช้ได้ 2 ทีแยกปกติแล้วเปิดเบาะให้ดู เปิดเบาะล็อกเบาะได้เนี่ยฮะสองทีแยกปกติ อันนี้กล่องไฟเขากล่องไฟเดิม ถังน้ำมันชุบ เจ้าของแจ้งมาเป็นคาบูแดดลูกแดดนะครับ รถวิ่งดีมากๆนะครับ ขับสนุกเลย ใครที่มองหา Tena อยู่ ประมาณนี้ เนี่ยสีฝาครอบคลัตช์นี่ก็ยังสวยนะครับ โอเคฟังเสียงไปดีกว่า รถมันไม่ได้ใส่แบตมานะ ครับไฟเลี้ยวติด แต่มันไม่มีแบตนะฮะมันก็เลยไม่กระพริบซ้ายขวาเลย ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ไฟหน้า LED เครื่องยนต์เงียบกิ๊บได้ยินแต่เสียงคาบู <laughs> คาบูแดด เสียงท่อเพราะมาก เบรกหน้าเบรกหลังใช้ได้ดีนะครับ นะครับเงียบกิ๊บเลย ไม่ดังไม่หอนเลย มีไล่น็อตไทเท น็อตเลดมานะครับเป็นบางจุด นะครับน็อตเลดเครื่อง บิดติดมือขับสนุก ใครที่ ถามหานะครับตามหา Tena นะครับลองดูคันนี้ คุ้มแน่นอนครับ 12,900 บาทนะครับ Tena New 5เกียร์คลัตช์มือ ทรงหล่อๆนะครับราคาเบาๆสนใจโทรมาแล้วเบอร์ 0634255989 นะครับ Line ก็เบอร์นี้เลยนะครับทักมาขอรูปขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับหรืออีกช่องทางหนึ่งฝากไว้ด้วยครับ Facebook เพจรถนางฟ้า ทัก Messenger มาได้ครับ หรือฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปรถใหม่ๆรถเข้ามาใหม่ผมจะอัพทาง Facebook ทางเพจรถนางฟ้าก่อนเลย เอกสารครบโอนนะครับภาษีขาดเกินป้ายทะเบียนไม่มีนะฮะไม่ได้มา ขาดเกินก็ต้องไปจดใหม่อยู่แล้ว ครับรถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับในตัวเมืองสามารถมาชมตัวจริงได้ท่านใดไม่สะดวกมาก็สามารถจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับราคาก็ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะจะส่งให้ถึงหน้าบ้านลูกค้าเลย 12,900 บาทนะครับ Tena ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆก็รีวิวประมาณนี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ